กราบสวัสดี เพื่อนๆและทุกๆท่านนะครับ วันนี้ อยู่กับกล้องอยู่กับ ช่องก๊อฟสายบุก นะครับ ผมได้เปิดเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง คือ มีประโยชน์ดีๆ คือสมุนไพรดีๆนะครับ เป็นสมุนไพรใบยี่หร่า นะ ใบยี่หร่าเนี่ยที่มาใส่พวกเครื่องแกงต่างๆนะครับ สามารถ มี คุณประโยชน์ หลายๆอย่างนะครับ สรรพคุณประโยชน์และสรรพคุณของใบยี่หร่านะครับ แก้การติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ ส่วนบนนะครับ สองแก้ ท้องเสีย สามแก้ปวดหัว สี่รักษาโรคผิวหนัง ห้า รักษาโรคปอดบวม หกช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย เจ็ด ขับ เหงื่อ แปดช่วยโรคเบื่ออาหาร เก้าช่วยอาการปวดท้องเนื่องจากอาหารไม่ย่อย สิบ ช่วยลดบรรเทาปวดประจำเดือนในสตรี สิบเอ็ด แก้ คลื่นไส้อาเจียน สิบสองแก้พิษ ตาสะอะไรนะ สิบสามแก้ท้องอืด ท้องขึ้นท้องเฟ้อนะครับ เป็นต้นครับมีสรรพคุณมากมาย อ่าเลือก อ่านดูกันได้นะครับ ก็ สาระดีๆนะครับ ใบยี่หร่า เนี่ยครับกะเพราใบยี่หร่าหรือกะเพราไฟแบบบ้านๆอืม เป็นสมุนไพรอย่างดี ลองไปรับประทานดู หรือทำอาหารดูนะครับ ช่วยได้ครับในโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ครับ ก็ มีอยู่แค่นี้แหละครับ เว็บไซต์ดูนะครับ รูปแบบ ต่างๆ จอกเผ็ดร้อนนะครับแต่นิดหน่อยก็โอเค ก็ คือสรรพคุณของใบยี่หร่านี่มันหลายอย่าง ช่วยได้ช่วยได้ละหลายโรคนะครับ แล้วก็ ก็ลองดูครับ ครับ ก็มีอยู่แค่นี้ครับ